ไม่จะเลือกยกมาตั้งใหม่
ลองไป ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ไปดู
ไม่เป็นไร ขอไปพอกันแล้วกัน
ถ้าพอดีรถก็ไปเลย
มาใส่ไม่ได้นะรถจักรยานเต็มน่ะ
ย้ำถามกระป๋อขนออก
ไอ้หยัง มันบล็อกอ่ะ เออไม่ได้ถามก็เอา มันบล็อกวางล่างจักรยานวางบนไง
คนเลย
เขาทาสีใหม่นะเว้ย ซอยมันลงมาเซ่ ซอยมันลงมา ถ่ายกล้องหน่อยดิ เอาพัก ทักทายหน่อย เจ็ดปาร์ค หาขึ้นยากตอนมันปานขึ้นเนี่ย ว้ายจะหลุดจะหลุด เย็ด ยกไปไหมเล่า สองตัวมาต่อเลย เฮ้ย ยาง ฟิเดโล
ตั้งแต่ไหลลงอะขาขึ้นลำบาก
ขาขึ้นรถน่ะรถนั้นเขาให้เรานั่งไหมวะ
ได้กะ
ไม่เลยค่ะ
ได้กะ
ได้เหรอ
ได้กะ
มีสาวเขาซ้อมดนตรีไทยอยู่ข้างล่าง
เห็นละเต็มเลย
ตีชิงใช่ไหม
ฮัลโหลเต้งอยู่ไหน
เนี่ยเก้าอี้อย่างเงี้ยนะ
เนี่ยบอ
เออป้าอยู่ละตรงสนามกีฬาแล้วอะค่ะ
เนี่ยบอ
ต่อสองตัวแม่ง
สนามบอล อ่า
ก็ทำตัวเดียวดิ
โอ้โห
สั้นด้วยดิ
โอ้
ทำทำไมขโมยไปดิ
ไกลขนาด
ก็ทำยาวๆดิ
อะไรนะ
ประแจมีไหมถอดชิ้นได้นะเนี่ย
ของจริง ต้องลอง
อ่าอ่า
ถ้าอะไรนะ
อีกแป๊บหนึ่งค่ะโอเคโอเค
เอ็มว่าไงนะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ของจริงเลยนะ
โอเคโอเค
ของจริงไม่กลัวไม่ชัวร์อย่าลอง ของจริงไม่กลัวแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเอาให้ครบเลยเนาะจะครบรอบแล้ว
ใจละจะครบแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค
ปั่นอีกไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลครับ
ไป
ไม่เห็นได้ปั่นเลย ไม่เห็นได้ปั่นเลย
เดี๋ยวขอนตอนจับ
ไหลอย่างเดียวเลยเดี๋ยวขากลับได้ปั่นเท้ากูพัง
กูโบกรถก่อนอ่ะ
หมดเลยตัวเล่น เป็นรอยยางเธอกูเลย ใส่มาผิดงานแล้วแหละกู แต่กู
ไอ้ห้อนเนี่ยมันจะ
ต้องเอาตีนตบถนนเอาอ่ะ
ตบตบตบเนาะ
คือมันเบรกอ่ะ
แล้วพอดีกูใส่ไม่สั้น
ห้ามหลากอ่ะ
ตามท้าทายกล้องหน่อยดิ
ฮะ ถ่ายแล้ว
ไป เฮ้ยครูขอโบกรถได้ไหม
ดูเดี๋ยวฟ้อง
แวะเข้าป่าก่อนเถอะ
ฟ้องเลยวะ
สเตอร์กูสั้นอยู่เว้ย โอ้ขาช้าหมดไอสัตว์
ลงแล้ว
เอ็มทักทายหน่อยดิเอ็ม
ปรึกษากันบ้างไหม
บูมมีไหนนะอ๋อ
ลุงก็แก่นะ รถคอนไม่ทับทับอะไรวะ
ขาแม่ง
โอ้ย
ยาขา
ขาแม่งแข็งหมด
ไอตอนลงเมื่อกี้มันมีความสุขนะ
ใครจะปานอ่ะ
โอ้ยอากินะเลยเนี่ยอันเนี้ย สุดนู่นน่ะนู่นน่ะลงไปนู่นเลยอ่ะ ลง ดึงหน้าประทันหน่อย
อันเนี้ย Mae Fah Luang มีน้ำท่วมด้วยเหรอ
หลายกิโลเลยก็ขวาเลย
โอ้โห
โอ้ยเนี่ย
ดูข้างบนกันดิ
ขนาดวัวยังตายอ่ะแข่งกันแล้วหรอ
ดูเดอะฟอง
ยกล้อไปก็ได้กับขึ้นดอย
เอาทำไมตลอดหลอดฟังป่ะ เอาอยากดูนี่จะไกลจะไกลได้สักแค่ไหนฮะ
โอ้ย ไม่ไหวว่ะ ขอพักก่อนได้ไหม
โย
เข้าพิษก่อน
ไปไหม มอนน้ำเดือด
ไม่ได้ป่ะยังมายังมานี่แหละครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ
เหลืออีก1 นาที
จัดไป
เอารายงานหน่อย
รายงานภาพอากาศครับผู้สื่อข่าวครับ
สภาพแต่ละคนไม่ไหวนะครับ